ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในห้องนัตโตะนะครับซึ่งก่อนที่จะมาเป็นห้องนัตโตะนะตรงเนี้ยส่วนเนี้ยมันจะเป็นเหมือนแบบที่นั่งชมสวนอยู่ข้างนอกนะครับเป็นที่ตั้งต้นคริสต์มาสด้วยนะครับมีวิดีโอหนึ่งผมแบบสร้างต้นคริสต์มาสกับโยโย่ด้วยนะครับคือตรงนี้มันก็จะเป็นแบบระเบียงเอาไว้ทำหลายอย่างเลยนะครับแต่ว่าตอนซื้อนัตโตะมานะครับผมเราก็เปลี่ยนตรงเนี้ย renovate มาเป็นห้องนัตโตะเลยนะครับคือปิดไปนะใส่แอร์นู่นนั่นนี่หมดเลยนะครับผมแล้วก็ที่จริงตรงนี้นะก็มีส่วนนี้ของคุณแม่นิดนึงมีถ้วยชา <laughs> เยอะมากเลยแล้วตอน renovate เนี่ยเราก็ซื้อของแบบ gadget มาหลายอย่างเลยนะซื้อของมานะครับนี่แบบตรงนี้นะครับมีอันนี้เป็นเครื่องฟอกอากาศนะครับอันนี้เป็นเครื่องดูดฝุ่นนะแล้วก็อันนั้นก็เป็นที่รองฉี่นะครับเอาไว้ให้นัตโตะ หันมาทางนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องอบขนหมานะแล้วก็มีอันนี้ สายจูงนะครับนี่ แล้วก็ตรงนี้กล้องดูหมานะครับแล้วก็ตรงนี้นะอยู่ในซอกตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องดับกลิ่นนะครับนี่ซึ่งของพวกนี้แฟนเพจอาจจะเห็นแล้วก็เฮ้ยก็ธรรมดาเนาะสำหรับห้องของน้องหมานะแต่ถ้าเกิดแฟนเพจเคยดูวิดีโอผมมานะจะรู้ว่าของที่ผมมาชอบรีวิวเนี่ยคือเจ๋งทุกอย่างเลยนะแล้วผมการันตีเลยว่าพวกนี้ที่ผมเพิ่งบอกแฟนเพจเนี่ยเจ๋งทุกอันเลยนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้แฟนเพจเลือกเลยนะครับว่าเฮ้ยอยากเห็นอะไรก่อนอยากให้ผมรีวิวของชิ้นไหนก่อนนะครับในห้องนัตโตะเนี่ยให้แฟนเพจคอมเมนต์ใต้นี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น list ขึ้นมานะให้แฟนเพจดูว่าเอ้ยมีอะไรบ้างนะให้ดูง่ายๆเลยนะแล้วก็ผมจะเลือกแบบของที่คนคอมเมนต์เยอะที่สุดเลยนะเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าเฮ้ย มันอะเจ๋งยังไงบ้างนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวก่อนนะไปหานัตโตะ <laughs> อยู่ในห้องนัตโตะนะนัตโตะหายไปไหนก็ไม่รู้นะน่าจะอยู่ข้างนอกเจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ